สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับก็ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์พอดีวันนี้ผมมีเวลานิดนึงก็เลยได้นั่งอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ สำหรับผู้ที่มาสอบถาม บางท่านก็สงสัยครับว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่องฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่จะไปแข่งขันฟุตบอลสามเส้าที่เวียดนามในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนนะครับ ว่ามันมีทีมอะไรกันแน่ มีทีมเวียดนาม แล้วก็มีทีมรัสเซียหรือว่ามีทีมปานามาด้วย คืออย่างนี้นะครับคือในเนื้อข่าวนะครับที่ผมอ่านมาจากสำนักข่าวของเวียดนามนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันที่โฮจิมินห์เนี่ย เขาระบุว่า รัสเซียอปานามาครับ เขาใช้คู่กันตลอดเลย นะครับในในในเนื้อข่าวของเขานะครับรัสเซียอปานามารัสเซียอปานามาคือเขาก็ยังไม่มั่นใจ ว่าทีมไหนจะตอบรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับปานามาอาจจะ พลาดจากเราแต่เขาอาจจะตอบรับทางเวียดนามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ทางรัสเซียเราก็ไม่ทราบข่าวคราวแล้วก็ทาง ทางหนังสือนะที่เป็น Official ก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงข่าวอย่างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นนะครับเวลาผมพูดผมก็ต้องระมัดระวังเลยใช้คำว่ารัสเซียหรือปานามา แต่ทีนี้แนวโน้มนะครับกระแสข่าวภายใน ภายในที่ยังไม่เป็นทางการเนี่ยที่บ้านเรากำลังพูดหนาหูเกี่ยวกับเรื่องว่ามันต้องเป็นรัสเซียแน่ๆเลย น่าจะมี กระแสข่าวภายในของสมาคมนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นทางเวียดนามหรือบ้านเราเนี่ย ก็น่าจะเป็นรัสเซียนั่นแหละครับ แต่ว่านะครับ ผมพูดทางคลิปผมก็ต้องบอกว่ารัสเซียหรือปานามานะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการแจ้งให้ทราบนะครับว่ามันมันมีกระแสข่าวประมาณนี้นะครับมีเนื้อข่าวประมาณนี้ก็ก็เลยแจ้งให้ท่านทราบ แล้วก็เราจะได้พบค่อนข้างจะแน่นอนก็คือเวียดนามครับ แล้วก็รัสเซียการเจอกับปานามาหรือว่าการเจอกับรัสเซียก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ย โอ้โหเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะหินทั้งสองทีมนะครับปานามาเนี่ยกำลังสร้างผลงานได้ดีเลยนะครับ ถ้าเขาอยู่ใกล้โคลัมเบียก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับเรื่องระดับฟุตบอลเขานะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ส่วนทีมรัสเซียเนี่ยเขามีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับเมื่อก่อนคือสหภาพโซเวียต ถ้าเป็นทีมโซเวียตเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ได้แยกออกมาเป็นรัสเซียเนี่ยเขตนั้นเนี่ยเขาเป็นฟุตบอลระดับสูงอยู่แล้วครับ ในโซนยุโรปตะวันออก นะครับรัสเซียโปแลนด์นะครับแถวนั้นน่ะ ทีมแถวๆนั้นก็มีเช็กครับเช็กโกสโลวาเกียครับเมื่อก่อนเนี่ย ที่ผมพูดเพราะว่าเมื่อก่อนผมดูบอลผมยังยังได้ดูทีมเช็กโกสโลวาเกียนะครับ พอรัสเซียเขา แยกออกมานะครับทางสหภาพโซเวียตเนี่ยแยกล่มสลายไปเนี่ยก็ได้มีประเทศต่างๆแตกออกมาเยอะครับรวมทั้งอุซเบกิสถานนะครับ อุซเบกิสถานทาจิกิสถาน นะครับประเทศสถานสถานต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่อยู่ในสหภาพโซเวียตทั้งสิ้นครับ ที่แยกออกมาช่วงนี้เพราะฉะนั้นฟุตบอลของอุซเบย์ นะครับถึงมีระดับที่สูงพอสมควรเพราะเขาใกล้ชิดกับรัสเซียและใกล้ชิดกับทางยุโรปตะวันออกครับ เนี่ยครับเป็นฟุตบอลที่แข็งแกร่งนะเขตนี้รัสเซียเนี่ยแล้วอันดับโลกเขาอยู่ถึงอันดับที่สามสิบสาม ถ้าบอกว่ารัสเซียเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วครับทีมชาติยูเครนอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะ ที่เขากำลัง มีกรณีพิพาทกันอยู่เนี่ย นะครับอดีตสหภาพโซเวียตเก่งทุกทีมครับแข็งแกร่งทุกทีมครับ ดังนั้นการไปแข่งขันที่เวียดนามครั้งนี้เนี่ย ทีมชาติไทยเราจะได้รับประโยชน์อย่างมาก แล้วก็ ผมคิดว่านะ ผมก็จะเห็นครับมีเพื่อนอยากจะเห็นจูดเบล จูดเบลเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสนะที่จะเข้ามาติดทีมชาติเพราะว่าจูดเบลเองก็มาทำบัตรประชาชนแล้วครับ แล้วก็มีการพูดคุยเบื้องต้นนะครับกับทางท่าน นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเรานะครับมีการพูดคุยกับจูดเบลแล้วในในเบื้องต้นก็น่าจะ มีการสานต่อแล้วก็ทาง โค้ชอิชิเองนะครับปกติแล้วเนี่ยคือมุมมองเราบางครั้งนะครับคือผมอยากจะกราบเรียนว่าอยากจะให้ทุกท่านนะครับมองในมุมบวก มุมมุมบวกนะครับอะไรที่เป็น มุมที่ไม่ใช่มืออาชีพหรือเป็นมุมลบเนี่ยผมคิดว่ามันเราไม่มองกันดีกว่า ถึงแม้ถึงแม้จะใช่หรือไม่ใช่เรามองมุมบวกดีกว่าครับแล้วมันจะบวกไปเอง และผมเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพของโค้ชมาซาดะอิชิ ไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชังไม่มีครับ ถ้าเกิดจุดเบลดีพอเนี่ยติดแน่นอนครับ เพราะว่าการสเกลนักเตะของอิชิการดูตัวนักเตะเนี่ย เขาเอาแผนการเล่นเป็นสำคัญครับว่านักเตะคนใดเนี่ยจะสามารถลงตำแหน่งที่เขาสามารถ วางแท็กติกได้อย่างเหมาะสมในการแข่งขันในแต่ละแมตช์นะครับ อิชิอิเขาเล็งแต่ละแมตช์เลยนะครับแผนการเล่นเขาเนี่ยเขาจัดการนะครับเรื่องเกี่ยวกับแท็กติกเป็นทีละแมตช์ทีละแมตช์ครับ เขาไม่ได้ทำทีมแบบลักษณะ dream team ไปเลยเขาไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ คือเราต้องแยกให้ออกระหว่างวิธีการทำงานของอิชิในระบบ Japan Way เนี่ย นะครับเขาใช้หลักการเท่าที่ผมดูมานะ อันนี้อันนี้ผมผมก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ที่ผมดูมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยฮะ อิชิใช้วิธีการทำทีมลักษณะดูการเล่นแมตช์ต่อแมตช์ครับและสเกลตัวผู้เล่นที่จะ เบื้องต้นในการที่มารวมตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเนี่ยในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ย เขาจะตัวใช้ตัวผู้เล่นที่หลากหลาย และเขาจะเน้นตัวผู้เล่นที่สามารถรับแท็กติกเขาได้อย่างหลากหลาย นะครับคือคือคือหมายความว่าถ้าอิชิพาทีมชาติไทยไปเจอทีมชาติใดก็ตามแต่ ที่เขาจะเปลี่ยนแท็กติกในการเล่น นักเตะที่มาร่วมทีมเขาจะต้องสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามที่เขากำหนดได้และเขาก็รู้ศักยภาพของนักเตะเหล่านั้นต้องรู้นะครับว่าเด็ก ที่เขามาเล่นเนี่ยนักเตะที่เขามาเล่นเนี่ย ในทีมชาติที่เขาเลือกมาเนี่ย สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้ลักษณะใดบ้างหรือเล่นตำแหน่งไหนได้บ้าง ตรงนี้อิชิจะต้อง เอาฐานข้อมูลที่เขารู้จักนักเตะคนนี้ได้ดีพอมาเป็นตัวตั้ง นะครับเพราะว่าในแต่ละแมตช์อย่างเจอ คีร์กิสถานเนี่ย นะครับ วันที่ ทีมชาติไทยเรายิงคีร์กิสถานจนชนะได้ในแมตช์แรกฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียเนี่ย เขาก็เล่นอีกแบบหนึ่งครับ วันที่เขามาเจอซาอุดิอาระเบียนัดสุดท้ายเนี่ย ในรอบแบ่งกลุ่มเขาก็เล่นอีกแบบหนึ่งครับเขาวางตัวผู้เล่นอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนชุดเลย นัดที่เจอโอมานก็เล่นอีกแบบหนึ่งนัดที่เจอกับอุซเบกิสถานเนี่ยเขาก็วางตัวผู้เล่นในลักษณะแท็กติกอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นตัวผู้เล่นของอิชิเนี่ย นะครับเท่าที่ผมดูนะเขาจะเลือกคนที่เขาคิดว่าเป็นนักเตะที่เข้าใจในแท็กติกเขาหลากหลายคือคนที่คุ้นเคยนั่นแหละไม่ได้เกี่ยวกับว่าลอกเอ่อรักเด็กคนนี้ชอบเด็กคนนี้ โดยความคิดส่วนตัวไม่ใช่ครับ การมองเนี่ยเป็นการมองที่เราจะเห็นได้ว่านักเตะได้หลายคนที่สามารถ เล่นได้หลากหลายมากในการเล่นให้กับทีมชาติในชุดที่อิชิคุมเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนการเล่นการขึ้นการลงของนักเตะได้อย่างอิสระ มากพอสมควรตัวนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่ามัน มันเกิดความ ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นมากในการที่จะปรับทีมนะครับ นี่แหละครับเท่าที่ผมมองดูเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจูดเบลเนี่ยเขาอยู่ในมาตรฐานตรงนี้นะเขาสามารถเล่นในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะ มีความสามารถในตำแหน่งของเขาอย่างมีขีดสูงนะสามารถยิงประตูได้ดี หรือว่าเขาสามารถมาเล่นในตำแหน่ง วิงแบ็กได้ด้วย หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชีเล็งเห็นว่าในแมตช์ต่อไปที่ต้องไปเจอรัสเซียเนี่ย หรือต้องไปเจอเวียดนามเนี่ย เขาจะต้องปรับแผนการเล่นแบบไหนเพราะผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วครับว่าทีมที่เราจะไปเจอเนี่ยสไตล์คนละเรื่องกันเลยครับ เวียดนามก็เล่นอีกแบบนึงอ่ะรัสเซียก็เล่นอีกแบบนึงครับไม่ได้เหมือนกันเลย การที่จะเอาแผนการเล่นแผนเดียวลงไปเล่นกับสองทีมเนี่ยผมคิดว่าเสี่ยงมาก ดังนั้นนะครับอิชิเขาเป็นคนทำการบ้านครับ ไม่สุกเอาเผากินแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นนักเตะที่ร่วมทีมไปนะครับ ที่เขาจะคัดเลือกเข้ามาในชุดนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแกนหลักแกนเดิมอะนะครับเพราะว่านักเตะแกนหลัก ได้หลายคนนะฮะสามารถเล่นตามแผนที่อิชิปรับเปลี่ยนได้ในแต่ละแมตช์ แล้วอาจจะมีการเสริมทีมเข้ามาแน่นอนครับ อิชิน่าจะมีการเสริมทีมเข้ามาเพราะว่ามันเป็นโอกาสทองเลยที่เรา ไม่ต้องแข่งในทัวร์นาเมนต์ที่ซีเรียสนะครับ ในลักษณะต้องตกรอบหรือไม่ตกรอบเช่นชิงแชมป์ชาติเอเชียหรือว่าคัดเลือกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ย อิชิไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ แต่ครั้งนี้นะครับหลังจากที่ เรา ตกรอบมาแล้วเราสามารถที่จะมีอิสระในการทำทีมคล้ายๆเพื่อนๆหลายคน บอกว่าจะเป็นการฟอร์มทีมใหม่นี่แหละที่เราเข้าใจกันแบบนี้แหละมันเป็นอิสระที่อิชิสามารถลองตัวผู้เล่นได้ครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการ เอานักเตะ นะครับตัวใหม่ๆเข้ามาเสริมทีมมากได้ได้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะนักเตะอย่างที่เพื่อนๆอยากจะเห็นอย่างจูดเบลอย่างนี้ฮะ นะครับอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาก็อาจจะมีโอกาส นะครับแล้วก็หลายๆคนครับ หลายๆคนอย่าง โจนาธานเข็มดีนะครับ มีโอกาสทั้งนั้นครับเรารอดูต่อไปเพราะว่าโดยเฉพาะ เฉพาะแค่สามเดือนข้างหน้าเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยทีมชาติไทยเรามีทัวร์นาเมนต์เล่นทั้งนั้นแหละฮะ เล็กๆที่เราจะต้องเก็บ ranking ฟีฟ่านะครับไม่ว่าจะเป็น King Cup ไม่ว่าจะเป็น FIFA Day เนี่ย สองแมตช์สามแมตช์ในแต่ละครั้งเนี่ย เราจะได้ดูฟุตบอลทีมชาติไทยในเดือนนึงก็อย่างน้อยก็สามแมตช์แล้วครับอย่างน้อยสามแมตช์ครับเราได้ดูแน่ครับ ที่จะแข่งขันเนี่ย สองแมตช์สามแมตช์แล้วก็ยังมีนักฟุตบอลของเยาวชนรุ่น ยู สิบเก้า ปีนะครับที่กำลังจะไปแข่งขันที่กรุงโซลอีก นะครับในรายการโซล Earth on Us นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทางกรุงโซลนะฮะเป็นผู้จัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็เป็นการเชิญทีมชั้นยอดระดับโลกมานะครับอย่างอาร์เจนตินา โอกาสของทีม ยู สิบเก้า ของเราเนี่ย ผมคิดว่านะ คือผมผมยังยืนยันนะว่าทีมนี้ผมคิดว่ายังยังเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แกนแกนของทีมยังดีครับ ตามความคิดเห็นผมนะ มันเป็นเพียงระบบการเล่น ระบบการเล่นที่หลังสามหรืออะไรก็ตามแต่นะเป็นระบบแบบแบบเก่าแบบใหม่อะไรผมไม่รู้เลยฮะ มันไม่ใช่วิธีการเล่นในลักษณะคล้ายทีมชาติสเปนเล่นหรือเป็นฟุตบอลยุคใหม่อย่างฝรั่งเศสเล่น อย่างเมื่อคืนเนี่ยผมผมดูทีมชาติสเปนนะครับ ชิงชนะเลิศกับ ทีมทีมชาติฝรั่งเศสเจ้าภาพในโอลิมปิกเนี่ย รู้สึกสนุกครับเพราะว่ามันเป็นบอลสมัยใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นเป็นนักเตะรุ่น ยู ยี่สิบสาม เนี่ย เตะกันสนุกมากครับ เตะกันสนุกมากแล้วก็โอ้โหชิงดำกันจนถึงนู่นแหละครับจนถึง การต่อเวลานะครับต้องต่อเวลา นะครับมีการตีเสมอกันได้ในนาทีจะหมดแล้วครับนาทีเก้าสิบตีเสมอกันได้ต้องต่อเวลาในที่สุดครับทีมชาติสเปนก็สามารถเอาชนะฝรั่งเศส ไปได้อย่างเด็ดขาดนะครับโดยการถล่มไปห้าประตูต่อสาม สองประตูได้ตอนต่อเวลาครับ คือยิงประตูฝังฝรั่งเศสไปเลย โดยในขณะที่ฝรั่งเศสต่อบอลสวยงามครับ ทีมฝรั่งเศสพยายามกด นะครับกดสเปนอยู่ตลอดเวลาแต่ผมเห็นอะไรรู้ไหมครับผมเห็นประสิทธิภาพในการ ทำเกมเพื่อจะเข้าทำประตูของสเปนเนี่ย เขาเล่นกันไม่หลายจังหวะครับ เขาเล่นกันไม่หลายจังหวะแล้วเขาสามารถทำประตูได้ทันที ในขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยเล่นสวยงามครับ เล่นสวยงามแล้วเล่นการบุกเข้าทำเนี่ยต่อบอลสวยมาก แต่นะครับในวิธีการปิดสกอร์เขาเน่ะเขาไม่สามารถจะทำอะไรได้ในกรอบเขตโทษ ทำให้เขาต้องพ่ายแพ้ต่อสเปนไปครับเมื่อคืนนี้ ทำให้ทีมชาติสเปนได้เหรียญทองโอลิมปิกไปนะครับเมื่อคืนนี้ นี่ครับเป็นวิธีการเล่นฟุตบอลแบบรุ่นใหม่ยุคใหม่ นะครับแต่ฟุตบอลแบบที่ ยู สิบเก้ากำลังเล่นผมเห็นแง่มุมทางด้านระเบียบวินัยแล้วก็ความฟิตครับ ผมเห็นระเบียบวินัยเห็นความฟิต เห็นกระดูกของนักเตะ คือผมคิดว่าเป็นการเล่นในในลักษณะที่ให้เด็กเนี่ย มี มีความรับผิดชอบในตำแหน่งตัวเองสูงมาก นะครับจะไม่ใช่การแบบช่วยกันเล่นเหมือน total football จะไม่ใช่ลักษณะนั้นแต่เป็นจะเป็นลักษณะการรับผิดชอบตำแหน่งตัวเอง นะครับมันทำให้เรารู้สึกขัดความรู้สึกในการดูว่าบอลนี่มันไม่ลื่นไหล เหมือนกับฝรั่งเศสหรือสเปนเล่นเมื่อคืนนี้เล่นคนละสไตล์ครับ ดังนั้นนะครับแกนหลักของ ยู สิบเก้า ผมคิดว่ายังยังคงจะเป็นแกนเดิมเนี่ยฮะในในการลงทำการแข่งขันแต่ว่าการได้เอราวันกาดิเย่มาเนี่ย นะครับวันที่สิบสองนี่แหละครับสิบสองเนี่ยอีก สองสาม วันเนี่ยอีกสองวันนะฮะก็จะมีการรายงานตัวที่สมุทรปราการ เดี๋ยวเราจะได้เห็นอัปเดตว่านักเตะคนไหนมารายงานตัวมั่งแต่มีชื่อของเอราวันแน่นอน เอราวันเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้โค้ชเปเรร่าเนี่ยสามารถที่จะสับเปลี่ยนนักเตะ แต่ละตำแหน่งนะครับคือมันจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการทำ วางตัวผู้เล่น นะครับมันจะอาจจะสามารถดันธนกิจโชติเมืองปักสูงขึ้นมาอีก อาจจะให้ชโนไทยคงเหมิงนี่มีโอกาสได้เข้ามาเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้ามากขึ้น นะครับโดยที่เอราวันกาเดเย่เนี่ยอาจจะ รับบทบาทเขาเล่นได้ทั้งในมิดฟิลด์เกมรุกเขาเล่นได้ทั้งลักษณะปีกนะครับเขาเล่นได้ ทั้งซ้ายทั้งขวานะจะเห็นได้ว่าเอราวันกาเดเย่แอสซิสต์ให้ ยู ยี่สิบสาม ยิงประตูได้ในในช่วงชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย เขาเลี้ยงตัดจากฝั่งขวามือไปซ้ายมือนะครับ เลี้ยงตัดไปด้านซ้ายแล้วเขาก็แอสซิสต์ โยนเข้ามาให้นักเตะของเราเนี่ยชาร์จเข้าประตู จะเห็นได้ว่าเอราวันเนี่ยผมคิดว่าเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ซ้ายก็ได้ขวาก็ดี แต่ที่นะเขาน่าจะอยู่ฝั่งขวาแต่ฝั่งขวาเนี่ยจะพูดถึงพิฆเนศเนี่ยโดยปกติพิฆเนศไม่ใช่ปีกที่ขึ้นมาสูง ส่วนมากแล้วตำแหน่งจริงเขาเนี่ยคือคือตำแหน่ง ตัวเล่นแดนหลังนะครับแต่ที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาเล่นลักษณะคล้ายวิงแบ็กที่ขึ้นมาสูงอ่ะ แล้วเขาสามารถทำประตูได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของพิฆเนศที่ที่ที่ผมชื่นชม นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมีเอราวัณเป็นตัวแปรเขามีอีกตัวหนึ่งหยอดลงไปตรงนั้นน่ะบริเวณวิงแบ็กหรือบริเวณปีกหรือบริเวณมิดฟิลด์แดนรุกเนี่ย หยอดเอราวัณลงตัวเดียวก็ได้เรื่องครับ ถึงแม้ได้หลายคนบอกว่ามันยังไม่ดีพอแต่ถ้าเกิดได้เสริมด้วยธนกิจโชติเมืองปากผมคิดว่าจะได้เรื่องเลยถ้าธนกิจถูกดันเข้ามาอีกหน่อย นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นแดนหลังถึงจะมีอยู่สามตัวแต่มิดฟิลด์มิดฟิลด์ตัวล่างอ่ะ เหมือนในคล้ายกับ ทีมชาติไทยเรามีมิดฟิลด์สองตัว ถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับเสริมเข้ามาอีกตัวหนึ่งจะเป็นเด็กในทีมหรือเด็กคนใหม่ที่ดึงเข้ามาเนี่ย เสริมเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับให้ธนกิจขึ้นไปข้างบนได้อีกนิดนึงเนี่ยผมคิดว่าได้เรื่องเหมือนกัน ตรงนี้ก็แล้วแต่ครับตรงนี้เป็นเรื่องของภายในของผู้ทำทีมนะครับในสายตาผมมองอย่างนั้น แน่นอนครับนักเตะทีมชาติไทยเวลาไปแข่งขันผมเชียร์อยู่แล้วนะครับผมรักทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ไปแข่งที่กรุงโซลผมเชียร์สุดสุดใจผมอยู่แล้วครับอย่างไรก็ทีมชาติของผมและการไปเจอกับอาร์เจนตินากับเกาหลีผมถือว่าได้กระดูกมากผมเคยพูดมาแล้วครับว่านักเตะเยาวชน ยู สิบหก ปีหรือว่า ยู สิบเก้า ปีเนี่ยสำคัญที่สุดว่าเด็กตั้งแต่ ยู สิบหก เตะดีทำไมถึงแย่ลงในช่วงที่โตขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเราหนึ่งนะฮะเราจะต้องพบกับทีมชาติแกร่งๆ ทีมแข็งๆนะครับในการอุ่นเครื่องเป็นประจำครั้งนี้เป็นโอกาสทองครับ เป็นโอกาสทองและสองทางด้านความฟิตด้านร่างกายด้านโภชนาการเนี่ยเด็กชุดนี้ผมว่าได้แล้ว ได้ในระดับที่ใช้ได้ครับด้านความฟิตด้านความแข็งแกร่ง แล้วก็อันที่สาม คือเรื่องโค้ชชิ่งเรื่องโค้ช เรื่องระบบการเล่นเรื่องทัศนคติ ข้อที่สามนี่แหละครับที่เราจะดูว่าจะมีการจัดการอย่างไร แต่ในสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ค่อยดีว่ามันเล่นไม่ค่อยถูกใจเราเนี่ยมันก็มีของดีอยู่นั่นนะฮะ ในแง่ทัศนคติ ในแง่โค้ชเนี่ยในแง่การทำทีมเนี่ย ผมคิดว่าเด็กกลุ่มนี้ได้ผูกปลูกฝังในด้านระเบียบวินัยมาสูงมากตรงนี้แหละครับเป็นจุดเด่น แต่สิ่งที่ยังขาดอยู่นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับความลื่นไหลในเกมแท็กติกการเล่นที่ยังไม่ลงตัว ความคล่องตัวแล้วก็ความเข้าใจเกมของเด็กๆที่กำลังเล่นในแผนการเล่นที่เขาไม่เคยเล่นตรงนี้ถ้าแก้ได้แล้วจบเลยครับประเด็นนี้ นะครับส่วนในกรณีที่บอกว่าอยากจะให้ เอาทีมนี้กลับมาให้ทางสมาคมทำทีม ก็อาจจะมีโอกาสครับแต่เรื่องแบบนี้ผู้ใหญ่คุยกันมันคงจะดึงกลับไปกลับมาชักเขย่อกันไม่ได้หรอกครับมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิด อันนี้มันเป็นเรื่องระดับนโยบายแล้วนะครับของ เอฟ เอ Thailand เนี่ย นะครับแต่ผมคิดว่านะ ในจังหวะนี้เนี่ยทางทีมสโมสรบุรีรัมย์ก็มีภารกิจสูงมากครับโดยทางบุรีรัมย์เขาเล็งแชมป์ไว้ทุกแชมป์นะครับทางสโมสรเขาประกาศมาแล้ว ภารกิจของผู้บริหารสโมสร ทีมงานต่างๆก็มีหน้าที่เขาทำทีมเขาอย่างหนักอยู่แล้ว นะครับสิ่งที่ผ่านมาปีสองปีที่เก็บตัวสร้างทีมนี้มาด้วยทุนรอนของสโมสรเนี่ย ผมในฐานะของแฟนบอลก็ขอบพระคุณอย่างมากครับ ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่นะครับช่วยเหลือประเทศชาติมาอย่างน่าชื่นชม มาถึงวันนี้นะครับผมคิดว่าถ้าปีหน้าหรือปีไหนก็ตามครับที่สมาคมนะครับจะทำทีมชุดนี้ต้องจัดหาโค้ชเองนะครับต้องออกค่าใช้จ่ายเก็บตัวและดูแลน้องๆเองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราก็รอดูอีกทีแต่คิดว่าการทำทีมผมผมยืนยันนะว่านักเตะทีมนี้มีดีพอเอาชุดนี้แหละครับ หลายคนฮะ ธนาดรไดอันเนี่ยฮะอย่างชโนไทยคงเหมิงพิคเนต กลุ่มธนกิจนี่แหละ ยังไงเขาต้องเดินก้าวต่อไปสู่ ยู ยี่สิบสาม สู่ทีมชาติชุดใหญ่ครับในอนาคต และนักเตะแกนหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงหาไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนที่อยู่แดนหลังเนี่ยก็ถือว่ามีประสบการณ์มาสูง และสามารถที่จะเป็นแกนหลักในทีมชาติไทยในอนาคตได้แน่นอนครับ ตรงนี้ เราดูกันไปยาวๆและให้โอกาสและให้กำลังใจนักเตะเรานะครับทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจะได้เห็นคือวันที่ยี่สิบแปดสิงหานี่แหละ ยู สิบเก้า และต่อจากนั้นนะครับวันที่เจ็ด นะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า เตะกับอาร์เจนตินาวันที่หนึ่งกันยานะครับที่กรุงโซล ถัดมาอีกหกวันเจ็ดวันนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราจะลงสนามพบกับทีมชาติรัสเซียครับ ที่เวียดนามแต่ส่วนว่าจะเป็นรัสเซียหรือปานามาเนี่ยผมคิดว่ารัสเซียนะครับแน่นอนแต่มันยังไม่มีการแถลงข่าวแบบ Official ครับยังไม่มีการแถลงข่าวจาก วี เอฟ เอฟ ของเวียดนามยังไม่ได้มีการแถลงข่าวอย่างชัดเจนจาก เอฟ เอ Thailand เราก็ใช้คำว่า รัสเซียออปานามาไปก่อน แต่ที่รู้ๆกันคือรัสเซียนั่นแหละครับต้องกราบเรียนตามนี้ คลิปนี้นะครับผมมาพูดถึงเรื่องแนวโน้มต่างๆเกี่ยวกับตัวผู้เล่นเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าใกล้จะแข่งขันแล้ว เดี๋ยวเรื่องทัวร์นาเมนต์ด้านหลังนะอีกอีกหลายทัวร์นาเมนต์เลยไม่ว่าจะเป็นคิงคัพ ไม่ว่าจะเป็น ยู สิบหก เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกเพราะว่าในช่วงเดือนสองเดือนต่อไปการแข่งขันของเรานี่หนาแน่นมากครับ หนาแน่นมากเราจะได้ดูฟุตบอลทีมชาติไทยเราทุกชุดเลยครับถือว่าเป็นช่วงที่ผมคิดว่านะ เราจะมีความสุขในการดูฟุตบอลมากเพราะว่าทีมไทยเราลงแข่งทุกชุด และแข่งต่อเนื่องกันบางเดือนมีสองทัวร์นาเมนต์เลยครับ